บอกว่า
โอ้ย
มาถูกที่ถูกเวลามาก
เออ
เอ้ยเราไปทางนี้เหรอเราลงเนี่ย ไหนได้ช็อปอะไรกันหรือเปล่า
ยังเลยไม่มีตังค์แล้ว
<laughs> อะไร
<laughs> ไปซื้อบัตรหมดแล้ว
โอ้โห
อุ้ยนั่งแถวหน้าสุดด้วยนะจะบอกให้
จริงมาก
จริง
แล้วสถานการณ์เป็นยังไงบ้างคือแบบยังจองได้อยู่ใช่ไหม
ได้
เฮ้ยอ่ะ
ออกจะไปแล้วเหรอ มันไม่ค่อย เอาวิดีโอไหม มันไม่ค่อยชัดอ่ะ เอาขนมมา ขอเปลือก
ฮะ เป็นไงบ้าง
จริงๆอยากให้เซ็นอันนั้นน่ะ
เซ็นไปด้วยเซ็นไปด้วยได้
<laughs> แต่มัน <laughs> เอออันนั้นน่ะ
มันจะเถื่อนไปไหม
เออให้พี่ธงเซ็นเปล่าเปล่า
อะไรเหรอเซ็นอะไร
เปียกไปหมดละ
ไม่มีอะไรให้เซ็นให้เซ็นที่กระเป๋าตังค์ได้ปะ
ได้
พี่โทรเซ็นที่กระเป๋าตังค์ให้หน่อย
เอางั้นเลยเหรอ
ขอให้รวยไงเงินมันเข้า นะ
มึงจริงเหรอไอเซ็นอันเนี้ย ทำนึงนะ
อะไรอ่ะ
แต่มันเถื่อนนะไม่เป็นไรหรอก
กี่รุ่นเนาะ
เขาไม่ได้ทำใช่ป่ะคะ
อ๋อเหรอและนี่เราไปซื้อมาจากแบบไอ้เขาเรียกอะไรนะ
อืม พี่เขาให้มามัน
อันนี้ใครให้มา
อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
ควีน เอ้ย
กินทั้งหมด
มีชื่อด้วย